ความห่างไกลของคนหากัน ยิ่งทรมานเมื่อเติมด้วยการรอคอย แต่ความหา ที่ไม่เคยทดถอย คอยสะกิดใจ ให้ตื่นจากความเหงา บนเส้นทางที่ต้องดิ้นรน มีเธอหนึ่งคนที่คอยคิดนำทางข่าว เมื่อปัญหา ซัดใจให้เจ็บร้าวก็ได้ผู้สาวคนนี้ที่ช่วยปลอบขวัญ ขอเอิ้นเธอว่ากำลังใจ พกติดอกซ้ายเอาไว้ใช้คิดฮอดกันคนมีผู้สาวความห่วงใยมีใช้ทุกวัน ทุกก้าวที่ฝันอ้ายเอิ้นเธอนั้นว่ากำลังใจ พกติดอกซ้ายเอาไว้ใช้คิดฮอดกันทุกก้าวที่ฝันอ้ายเอิ้นเธอนั้นว่ากำลังใจ
ออนซ่อนเด้ เนาะสบายดีนะคะ กลับมาพบพ้อกันอีกคือเก่าสำหรับวันนี้กับรายการไอลดาพาเพลินกับพี่เก๋ ไอลดานะคะ ยินดีต้อนรับชาวเพจทุกคนที่กำลังคลิกดูแล้วก็ต้อนรับสมาชิกใหม่นำที่เพิ่งเข้ามากดไลค์กันในแฟนเพจพี่เก๋ ไอลดาฝากติดตามนำนะจ๊ะรายการดีๆเพลงม่วนๆนะคะ เปิดเข้ามากับเพลงซึ่งประจำรายการเลยเนาะขอเรียกเธอว่ากำลังใจนะคะผลงานเพลงจากไอดินอภินันท์นะคะ ผู้ใดอยากฟังผลงานเพลงอย่างการแนะนำเข้ามาเพิ่มเติมกันเข้ามาได้นะคะพี่เก๋ ไอลดาสิมาเปิดให้ฟังและกาพร้อมกับมีท่าประจำตัวท่ารีวิวนะ <laughs> เดี๋ยวต่อไปนี้สิจัดกิจกรรมรีวิวท่าประกอบเพลงดอกผู้ใดเฮ็ดได้ดีส่งเข้ามาเด้อคลิปเด้อเดี๋ยวเสียเอามาประจานในรายการนะคะ เอาล่ะเมื่อวานนี้บอกว่าโพสต์ข้อความหลายๆข้อความนะคะอยากให้พี่น้องเขามาซอยกันคอมเมนต์หลายๆเพราะว่าเดี๋ยวต่อไปพี่เก๋จะเอาคอมเมนต์ที่โพสต์ที่ร่วมสนุกกันในแฟนเพจเอามาเปิดในรายการนะคะขอบคุณข้อความดีๆน่ารักน่ารักเมื่อวานนี้ถามไปว่าแฟนเพจพี่เก๋เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะเป็นยังคือคือคือหัก นะคะคือติดตามพี่เก๋นะคะหลายคนก็ส่งข้อความเขามาหาแล้วก็โพสต์ไต่ข้อความโอ้ยเบิ่งแล้วแบบว่าหน้าบานเลยนะคะปลื้มได้หลายกับได้หลายข้อความนะคะเดี๋ยวสิมาอ่านให้ฟังบ่อยากย่องเจ้าของเลยได้แต่ปกติก็คิดเอาเองนี่แหละว่าเจ้าของนี่งามหลาย <laughs> มั่นใจบ่มีใครบอกเขาคิดเอาเองนะคะ แม่นบ่นะคะผู้ใดมั่นใส่กะบ่ต้องไปสนใจ <laughs> เพราะว่ามีความเป็นตัวของเจ้าของเองนะคะอ่ะผลงานเพลงหลายๆเพลงที่อยากจะฟังนะคะบ่ว่าสิเป็นเรื่องราวความเคลื่อนไหวต่างๆของค่ายเพลง T-en Music ที่พี่เก๋บริหารงานนะคะรวมกับพี่คูณภูบดินทร์นะคะตอนนี้หลายคนคือสิได้ฟังงานเพลงกันไปแล้วสำหรับงานเพลงโปรดลดความเลวนะคะซึ่ง ในช่วงหน้าพี่เก๋มีผลงานเพลงใหม่ มาเว้าถึง teaser นะคะสิเปิดให้ฟังนิดๆนะคะสิมาเว้าถึงผลงานเพลงสถานะคนเคยรู้ใจหลายคนคือสิเห็น teaser ที่พี่เก๋โพสต์ลงในแฟนเพจแล้วนะคะจึงได้ฝากติดตาม ไปกดติดตามในช่องคูณภูบดินทร์ได้นะคะเป็นผลงานเพลงที่ T-en Music พี่เก๋เองพี่คูณเองก็ตั้งใจนะคะสำหรับผลงานเพลงที่สองสถานะคนเคยรู้ใจแต่ว่าตอนนี้นะคะก่อนที่สิไปเว้าถึงในเบรกที่สอง เฮาสิไปฟังผลงานเพลงแรกซิงเกิลแรกของพี่คูณภูบดินทร์กันก่อนนะคะซึ่งผลงานเพลงนี้ได้นางเอกเจมมี่บูเฮอร์มาเล่นด้วยนะจ๊ะเอาสำหรับผู้ใดที่เป็นนักฮ้องที่มีผลงานเพลงสามารถส่งเข้ามาหาพี่เก๋ได้ในแฟนเพจนะคะเดี๋ยวพี่เก๋จะเอาเพลงนั้นมาเปิดในรายการร่วมสนุกกันได้นะคะแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวไปฟังผลงานเพลงม่วนๆจากพี่คูณภูบดินทร์กับผลงานเพลง โปรดลดความเลวรู้สึกว่าเป็นกับบ่แม่นคำด่าเนาะแต่ว่ากะ กะไอ้หยังล่ะโปรดลดความเลวแล้วว่าซั่น <laughs> เดี๋ยวไปฟังเนื้อหากันว่าเอ๊ะสิเป็นด่าหรือเป็นอีหยังเนาะนะคะ ไปฟังกันสำหรับโปรดลดความเลวจ้ะ
เพิ่งรู้คนที่ฮักเป็นคนแบ
บนี้ คนที่เคยแสนดีมันบ่ใช่เลย ออกลายมาทีละนิด เผยตัวมาทีละหน่อย บ่เคยรู้มาก่อนเลยว่าเธอหลาย ใจ เธอคบใครหลายคน อ้ายรับบ่ได้ ซ่อนความลับมากมายจับได้ไล่ไม่ทัน คนบ่ฮู้จักพอ อ้ายขอถอนตัวแล้วกัน สิให้อ้ายอยู่แบบนั้นตำแหน่งอะไร โปรดลดความเลวลงหน่อย อ้ายตามน้องบ่ทัน ตอนหน้าอย่างนี้ลับหลังอย่างนั้นอ้ายรับบ่ไหว โปรดลดความเลวลงหน่อย ช่วยลดความหลายใจ เฮ็ดดีปานใดฮักหลายปานใดมันคงบ่พอ คงทำได้เพียงแค่ทำใจ ห้ามเธอยังไงเธอคงไม่ฟัง อ้ายทำดีที่สุดแล้วขอให้โชคดีแล้วกัน ถ้าจะใช้หัวใจร่วมกันอ้ายขอถอนตัว โปรดลดความเลวลงหน่อย อ้ายตามน้องบ่ทัน ตอนหน้าอย่างนี้ลับหลังอย่างนั้นอ้ายรับบ่ไหว โปรดลดความเลวลงหน่อย ช่วยลดความหลายใจ เฮ็ดดีปานใดฮักหลายปานใดมันคงบ่พอ คงทำได้เพียงแค่ทำใจ ห้ามเธอยังไงเธอคงไม่ฟัง อ้ายทำดีที่สุดแล้วขอให้โชคดีแล้วกัน ถ้าจะใช้หัวใจร่วมกันอ้ายขอถอนตัว หนึ่งใจให้ชายหลายคน อ้ายทน บ่ได้
เป็นผลงานเพลงที่เว้าถึงคือสิเป็นผู้สาวหลายใจเนาะเอ้าไผหูโตว่าหลายใจในแฟนเพจกับปรับปรุงโตด่วนนะไอ้คุณเราบอกว่าโปรดลดความ เจ้าชู้ดีกว่าเนาะโปรดลดความเลวเพิ่นว่าอ่ะผลงานเพลงหลายๆผลงานที่สร้างสรรค์ขึ้นมานี่รู้สึกว่าทั้ง T-en Music สิตั้งใจนะคะมอบเป็นความสุขและก็ความบันเทิงให้พี่น้องหลายๆคนนะคะอัดแน่นไปด้วยคุณภาพแน่นอนเลยบ่ว่าสิเป็นซิงเกิลแรกหรือว่าซิงเกิลที่สองที่กำลังทำการผลิตอยู่ในตอนนี้นะคะสำหรับซิงเกิลที่สองก็เป็นผลงานเพลงสถานะคนเคยรู้ใจ เฮาสิมาฟังพร้อมกันวันที่ยี่สิบห้ากันยา ปีนี้ละ <laughs> เดี๋ยวสิได้ฟังกันหลายคนฟัง teaser บอกแล้วโอ้ยม่วนหลายพี่เก๋บ่ได้เฉพาะแต่แฟนๆที่ฟังนะคะพี่เก๋เองก็รู้สึกว่าผลงานเพลงนี้เป็นผลงานเพลงซึ้งๆที่อู้แอบฟินอยู่คือกันนะคะสำหรับสถานะคนเคยรู้ใจติดตามกันหลายๆนะคะรวมไปถึงช่องทางในการติดต่อสื่อสารพี่เก๋ฝากแชร์แฟนเพจนำนะคะแล้วก็แชร์คลิปรายการเฮาให้กระจายไปหลายๆหม่องเลยนะคะทักทายพี่น้องที่อยู่ต่างแดนนำเด้อนะคะเหตุงานเป็นจังไดทั้งพุ่นนะคะสำบายดีกะยังสิขอเป็นหนึ่งกำลังใจผ่านทางรายการนี้ส่งไปให้คือเก่าบ่ว่าสิเหตุงานเหตุการณ์อยู่ไกลบ้านไกลเมืองบันไดก็ตามแต่นะคะกำลังใจเฮาส่งไปถึงให้กันคือเก่านะคะหลากหลายสถานะหลากหลายข้อความที่ส่งเข้ามาหาพี่เก๋กะ อยากให้กำลังใจนั้นได้ได้กลับไปสู่พี่ๆน้องๆพี่เก๋ไอลดาคือกันนะคะทุกคนเป็นครอบครัวเดียวกันในแฟนเพจเก๋ไอลดานะคะ แล้วกับผลงานเพลงที่อยากจะฟังสามารถแนะนำกันเข้ามาได้บ่ว่าทั้งแชทบอกหรือว่าทั้งหมายเลขโทรศัพท์ก็ได้เด้อนะคะหมายเลขโทรศัพท์เฮาอยู่ไสอยู่นี่ <laughs> หลายคนถามว่าพี่เก๋กระดานดำข้างหลังคือเป็นตาหักแถมเมื่อวานนี่มีคนบอกว่าที่มากดไลค์นี่ว่าได้กดไลค์พี่เก๋ว่าสั่นแต่ว่ากดไลค์กระดานดำ <laughs> เอาเม่นกันเข้ามานะคะกระดานดำอันใดมาขอความใดนะคะพี่เก๋ก็เมาร่วมมากดไลค์พี่เก๋เบอร์ละละเพราะว่าคิดเอาเองว่าเจ้าของเป็นตาหัก <laughs> ขอความใน กระดานดำได้หลายข้อความนะคะมันก็สีสื่อเรื่องเล่าต่างๆนะคะที่ผ่านมา มันน่ารักหลายๆเอาเอาที่ละคำกันแล้วกันนะคะเขาเสียวมา คำใดล่ะเหรอมาคำใดส่งข้อความกันเข้ามาได้มาคำยังสี่บ่อีอ้วน <laughs> โสดเอ้าผู้ใดมาเขียนด่าพี่เก๋ เอาคำใดดีเอาคำใดดี บักพี่บ้าว่าสั่นบักพี่บ้าภาษาอีสานนี่มันมันเป็นคำที่น่ารักน่ารักได้มันบนคำด่านะคะ เอาถ้าผู้ใดได้มีโอกาสมาเยี่ยมเยียนสตูดิโอไอลดาพาเพลินนะคะเดี๋ยวสิให้มาเขียนข้อความอย่างต่างๆลงในนี่หรือว่าผู้ใดที่อยากที่มีข้อความกระส่งเข้ามาก็ได้เดี๋ยวพี่เก๋จะเอาข้อความนั้นมาเขียนลงในกระดานดำนะคะแล้วก็สิมาเว้าเรื่องราวต่างๆให้ฟังกันเนาะ เขามีเวลาพอกันบ่หลายนะคะในแต่ละมือพี่เก๋เองก็มีอยากการอยากงานเนาะแต่ว่าก็สิพยายามมาส่งกำลังใจให้ทุกมือเลยฟังเพลงกันมือละสองเพลงกับพ่อดอกเนาะ <laughs> บ่ต้องฟังหลายเบื้องหน้าคนเบาหลายๆนะคะเอาผลงานเพลงต่อไป ที่เสียเอามาเปิดให้ฟังกันเป็นงานเพลงของพี่ซ่าอีกหนึ่งคนนะคะประสบความสำเร็จหลายๆสำหรับผลงานเพลงนี้ ถือว่าเป็นผลงานที่สร้างชื่อเสียงเลยก็ว่าได้นะคะเคยให้สัมภาษณ์เคยสัมภาษณ์กันที่หนึ่งนะคะยังคงความน่ารักเป็นกันเองคือเก่าสำหรับไอเพชรสารัตฝากเป็นกำลังใจให้น้ำสำหรับพี่ชายคนนี้ค่ะสำหรับผลงานเพลงนี้หลายคนคือสีห้องได้แล้วเนาะ ผลงานเพลงที่มีชื่อว่าอายตายสิหายน้ำวละ <laughs> เดี๋ยวไปฟังกันค่ะอายตายสิหายน้ำบอเพชรสหรัฐค่ะ
เธอคือคนที่ฉัน รักมาก ใจยังบ่อยากจากน้องไปไส หูบ่นอคนดีชีวิตอ้ายก็ให้น้องได้ ยอมตายแทนน้องได้อีหลี ถึงน้องสิกลายเป็นของคนอื่น อ้ายก็สิทนฝืนยืนรอตรงนี้ ถึงเจ็บก็สิทนแม่น้องมองอ้ายบ่ดี จะอยู่ตรงนี้เพื่อรอให้น้องเห็นใจ คันสิตายก็ตายย้อนน้องบ่ฮัก อยากสิถามน้องเบิ่งคักๆได้บ่น้อ คันอายตายสิให้นำบ่ยามอายทอปลอบบ่คนดีอยากสิถามน้องเบิ่งอีหลีสิให้นำบ่ มือใดอายเศร้าหายใจ น้ำตาสิไหล อยู่บ่ ชีวิตของคนก็ซอ น้องพ่อสิให้นำบ่ ถึงน้องสิกลายเป็นของคนอื่น อายก็สิทนฝืนยืนรอตรงนี้ ถึงเจ็บก็สิทนแม่น้องมองอายบ่ดี จะอยู่ตรงนี้เพื่อรอให้น้องเห็นใจ คันสิตายก็ตายย้อนน้องบ่ฮัก อยากสิถามน้องเบิ่งคักๆได้บ่น้อ คันอายตายสิให้นำบ่ยามอายทอบรอบบ่คนดีอยากสิถามน้องเบิ่งอีหลีสิให้นำบ่ มือใดอายเศร้าหายใจ น้ำตาสิไหล บ่นอชีวิตของคนก็ซอ น้องพ่อสิให้นำบ่ ชีวิตผู้ชายบ่หล่อ น้องพ่อสิให้นำบ่
พลาดไปนะคะสำหรับผลงานเพลงอายตายสิไหน้ำบอจากไอเพชรสหรัฐนะคะมันม่วนเพลงมวนๆมาฟังกันได้อยู่หมองหนีนะคะกับพี่เก๋ไอลดากับรายการไอลดาพาเพลินนะคะในเทปต่อไปนะคะพี่เก๋มีกิจกรรมให้พี่น้องที่ฟังรายการแฟนเพลงหลายๆคนที่ฟังรายการกันอยู่นั่นก็คือสถานะคนเคยรู้ใจซึ่งเป็นสื่อเพลงซิงเกิลที่สองของพี่กูลภูบดินทร์นะคะเฮาซิมี่มาขอให้ร่วมสนุกกันในแฟนเพจนะคะโดยพี่เก๋สิขึ้นสถานะเด้อบอกว่าใครอยากจะ ส่งข้อความอยากจะเว้าถึงอีหยังฝากข้อความอีหยังถึงคนเคยรู้ใจบ้าง คอมเมนต์กันหลายๆใต้สถานะนะคะ เดี๋ยวพี่เกสิมาอ่านออกอากาศให้กันฟังว่า ผู้ใดอยากบอกอีหยังกับคนเคยรู้ใจแน่นะคะ เป็นหนึ่งกิจกรรมดีๆ ที่เฮาสิมาร่วมฟังเพลงสถานะคนเคยรู้ใจกันนะคะ เอาวันนี้คงสิเบิดเวลาแล้วนะคะ เบิดเวลาพาเพลินแต่ว่าสิมาพาเพลินกันอีกในซุมื้อเลยนะคะบ่ว่าสิเป็นเรื่องราวดีๆ ผลงานเพลงม่วนๆจังใดคอยติดตามนำนะคะ ซอยกันแชร์แฟนเพจพี่เก๋นำสำหรับมื้อนี้ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามส่งกำลังใจให้ทุกคนมีความสุขกับการเฮ็ดงานนะคะสำหรับมื้อนี้พี่เก๋ไอลดาลาไปแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
คนเคยรู้ใจ คนเคยรู้ ใจ